สวัสดีค่ะ เค้กรู้ว่าตอนนี้ที่ไทยทุกคนอาจจะยังไม่ตื่นนะคะ ก็อันนี้เนี่ยคือที่มาเลือกไลฟ์ในนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะคะ แล้วเค้กก็เพิ่งตื่น แต่เค้กก็ทำงานอยู่ เอ้า <laughs> เค้กไปแบบอ่านตามคอมเมนต์อะไรอย่างงี้มานะคะ แล้วก็ เจอหลายๆคำถามอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเก็บมา แล้วก็เอามาตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเลือกมา แบบทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากทำนานนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ ทุกคนตื่นเช้าเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่หรอ <laughs> คือเค้กอะตื่นมาทำงานไง ก็มันจะมี8คำถามใช่ไหมที่แบบคนถามเยอะๆ ช่วงนี้เค้กก็เลยไป list มานะคะ เพื่อที่จะเอามาตอบนะคะ คำถามแรก มีคนถามว่าตอนนี้เค้กอยู่ไหน ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเค้กย้ายมาทำงานที่ มาเลเซียนะคะ อยู่กัวลาลัมเปอร์ นะคะ ถ้าใครบังเอิญเจอเค้กก็ทักได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เค้กยังกักตัวอยู่เลยนะคะ <laughs> ถ้าเราเจอกันข้างนอกเนี่ย เราใส่หน้ากากเราจะจำกันได้ไหม <laughs> ก็นะคะย้ายจากกรุงเทพนะคะ มาอยู่กัวลาลัมเปอร์นะคะ อยู่มาเลเซีย ถามว่าอยู่นานไหม ก็พักหนึ่งแหละ พักหนึ่งก็กี่ปีก็2ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยประมาณนะคะ แต่ว่าแผนต่อไปก็ยังไม่รู้นะคะ ข้อที่2 ยังรับดูดวงส่วนตัวไหม ก็ยังรับแต่ตอนนี้ยังไม่รับนะคะ ก็คือคิวมันจะหยุดอยู่ที่ประมาณตุลานะคะ ต้นๆหรือปลายตุลาเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ก็คือจะหยุดอยู่แค่นั้นนะคะ ใครที่จองทันก็ทันเค้กก็จะตอบเหมือนเดิม แต่ใครที่จองไม่ทันก็เดี๋ยวไว้เค้กจะบอกอีกทีประมาณปลายๆกันยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าต้นๆตุลาเนี่ยเค้กก็จะบอกว่ารับจองนะ ถามว่าติดตามได้ที่ไหนก็จะมีใน YouTube นะคะ ในตรงที่เป็นชุมชนน่ะ แล้วก็ ในหน้าเพจเนาะ แล้วก็ในนี้นะคะ Instagram แล้วก็ใน Twitter ก็ได้ จริงๆเวลาเค้กเปิดรับจองอะ เค้กก็จะบอก ถ้าเค้กโพสต์เค้กจะโพสต์ทีเดียวทั้งหมดเลยทุกสื่อที่เค้กมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ขอร้องว่า อย่าโอนเงินมาก่อนโดยที่ยังไม่ได้ถามเค้กว่าว่างไหมอะไรยังไง หรือไม่ได้อ่านกติกาให้ดี แล้วมันต้องรออีกเป็นเดือนๆ แล้วไม่รู้ทั้งที่เค้กส่งข้อความไปแล้ว แล้วโอนตังมา มันทำให้เค้กต้องโอนตังกลับไปให้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน เนาะ เห็นใจกันเนาะ คนละครึ่งทางนะคะ ก็ คืออ่านรายละเอียดให้ดี แล้วก็อย่าเพิ่งโอนเงินมาโดยที่เรายังไม่ได้คุยกันนะคะ เพราะว่าเค้กต้องโอนตังกลับอะ <coughs> แล้วมันไม่ใช่แค่คนคนเดียว มันหลายคนนะคะ แต่เค้กทำคนเดียว อะไรอย่างงี้ไง มันก็นะ นิดนึง ต่อมานะคะ เวลาอกหักทำยังไงให้หาย มันไม่หายนะคะ อกหักก็คืออกหักนะคะ อกหักทำอะไรก็ร้องไห้นะคะ อกหักก็ร้องไห้ แต่พอร้องไห้เสร็จเราก็ต้องหยุด เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดเนี่ยปวดหัวนะคะ ก็ต้องหยุด แล้วก็ หาอะไรทำ คุยกับเพื่อน เมาส์ ไปดูตลก ทำอะไรก็ได้นะคะ ถ้าส่วนตัวเค้กนะ เวลาเค้กอกหักเนี่ย ตอนกลางคืนเค้กจะชอบดื่ม โฮกาเด้นนะคะ ดื่มไวน์ขาว แต่ไม่ได้ดื่มเมานะ ดื่มเฉยๆ แล้วก็แบบเปิดเพลงนั่งร้องไห้ ชอบเล่น MV นะคะ แล้วก็หยุดนอน แต่ถ้าเป็นเวลาที่แบบว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากร้องไห้ แต่เราเศร้า คิดถึงเขาจังเลย อะไรเงี้ย เค้กจะไปหาแบบพวกเดี่ยวอะ ของคุณโน้ตอุดมอะมาดู หรือไปดูพวกแบบว่า ดู พี่โอ๊ตปราโมทย์อะไรเงี้ย กับทีมแบบพี่ว่าน พี่ตู่อะไรเงี้ย ที่เขาแบบตลกตลกกันนะ เค้กก็จะสายนั้น เค้กสายสมถุยนะคะ <laughs> เวลาอยู่กับเพื่อนนะ เค้กก็พูดทั่วๆไปเนี่ยแหละ ไม่ได้พูดเพราะตลอดอะไรเงี้ย เค้กสายสมถุย <laughs> สายตลกนะคะ เค้กก็จะไปดูอะไรแบบนั้นนะ ให้มันหัวเราะ ให้มันตลกไป มันก็จะช่วย สิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดก็คือเวลาและความเข้าใจ เราต้องทำความเข้าใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน แต่วันเนี้ยปัจจุบันน่ะเขารักคนอื่น หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ work หรือเราไม่ได้รักเขาแล้ว แล้วมันไปกันไม่ได้ ก็ต้องทำความเข้าใจอะ มันก็ต้องเข้าใจอะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องเข้าใจ แล้วก็คิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยรักกันนะ หรือเราเคยไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นได้แค่เพื่อนเก่า คนรักเก่า เป็นคนอื่น ก็ต้องยอมรับความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพูดตรงนี้ปุ๊บก็จะร้องไห้อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็วนลูปไปจนกว่ามันจะทำใจได้ ให้เต็มที่ 3 เดือนร้องไห้ และอีก 3 เดือนก็คือยังคิดถึงอยู่ พอผ่าน 6 เดือนไปเนี่ย คุณจะเริ่มชิลๆละ ก็จะเริ่มได้ยินชื่อได้บ้าง เริ่มแบบว่า เพื่อนพูดถึงก็จะแบบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อก่อนเพื่อนพูดถึงอาจจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของการอกหักเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนต้องเจอนะคะ ถ้าใครอยากมีความรักก็ต้องทำใจเรื่องนี้ ว่าก็จะต้องเจอ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่ต้องบอกสิ ใครๆก็รู้ว่า ถ้ามีความรักอะ เวลา มันไม่มีใครมีความรักแล้วมันมีความสุขทุกวันหรอกเว้ย <laughs> อันนั้นแปลกแล้วนะคะ เพราะว่ามีความรักมันก็มีสุขทุกข์ปนกันปกตินะคะ เหมือนเวลาเราเคี้ยวข้าวแล้วเรากัดลิ้นอะ นั่นแหละ ต่อมาข้อ4 เคยทำงานอะไรมาบ้าง เคยทำงานอะไรมาบ้างอ๋อ เป็นงานที่ได้ตังค์ใช่ไหม ก็จะมีเขียนนิยายนะคะ แล้วก็มีไป work and travel ที่อเมริกาเนี่ย เค้กทำงานเป็นแคชเชียร์ แล้วก็ทำ funnel cake ทำ funnel cake คือเอาแป้งมาทอดอะ แล้วก็โรยน้ำตาล แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ ครีมชีส มีสตรอเบอรี่ มีไอศครีม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นแคชเชียร์ก็จะแบบรับออเดอร์ take order คิดตังค์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำ refund ทอนตังค์ปกตินี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จากนั้นก็จะมาทำงานโรงแรมนะคะ งานโรงแรมเนี่ยเค้กเป็นเริ่มจาก reception ก่อน พอเป็น reception เนี่ยก็ โปรโมทเป็น RC RC คือ Rooms Controller นะคะ ที่โรงแรมที่เคยทำเนี่ยมันเป็นโรงแรมใหญ่ มีหลายห้องนะคะ ก็แบบ 800 ห้องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องมี Room Controller ในการ assign ห้องให้ลูกค้าหรือว่าให้แขก VIP ตาม preference หรือว่าความต้องการของเขา ว่าเขาต้องการห้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ assign นะคะ มีหน้าที่ control ทุกอย่าง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยประมาณ 6-7 เดือนเนี่ย ก็สลับออกมาทำ supervisor ก็คือเป็นแบบ เป็น supervisor ของ reception อีกทีหนึ่ง แล้วก็ในขณะเดียวกัน ก็มีโอกาส <laughs> เขาเรียกมีโอกาสไหม ก็ต้องมีการเวลามันยุ่ง เวลามัน high occupancy อะค่ะ แล้วเวลาที่เรามีแขก VIP มาที่โรงแรม เราก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนชุด <laughs> และแล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ย เขาต้องการตำแหน่งอะไรไปทำอะไรช่วยในอะไรอะไรเงี้ย แล้วเค้กเป็นคนที่ willing to help ก็คือชอบที่จะทำหลายๆอย่างชอบนะคะ เหนื่อยแต่ว่าคุ้มอะไรเงี้ย ได้ประสบการณ์เนาะ เค้กก็จะไปทำ guest relation บ้าง guest relation ก็คือเหมือน reception นี่แหละ แต่ รับเช็คอินนะคะสำหรับ member ที่มาพักบ่อยๆ หรือ VIP หรือ VVIP VIP คืออะไร คือแขกที่เป็น member ของโรงแรม ที่มาบ่อยๆ spend กับเราเยอะๆ ส่วน VVIP ก็จะเป็นแขกรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่น นายก จากประเทศต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าชาย อะไรอย่างงี้ ว่าไปเนาะ เจ้าหญิงจากประเทศนั้นประเทศนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น confidential เขาจะไม่เปิดเผยหรอกว่าอะไรทำไม หลังจากนั้นก็จะมี step up ขึ้นมาเป็น Guest Relation Supervisor แล้วก็มี In Charge Manager ช่วงหนึ่ง แล้วโควิดก็มา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ทันได้โปรโมท อะไรอย่างเงี้ย เค้กก็มีโอกาสได้ทำในส่วนของงานตรงเนี้ยนะ ตรงโรงแรมเนี่ย ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย 2 ปีนะคะ <laughs> มันก็เกิดขึ้นเร็วมาก ก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ทำนะคะ แล้วก็ มีช่วงหนึ่งที่ขยับออกมาลาออกใช่ไหม เปลี่ยนสายมาทำโลจิสติกนะคะ ก็คือ บริษัทสีส้มนะคะ ขนส่งโลจิสติกนะคะ แล้วก็มันมีการ ผิด มีการตกลงไม่ลงตัวนิดหนึ่งด้วยตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เค้กก็เลยได้ไปทำ agent อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ agent ก็คือเป็นการ เรื่องของ ทำออฟฟิศนี่แหละ งานออฟฟิศเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็มีการตัดสินใจลาออก โอเค ไม่ชอบงานออฟฟิศ แล้วก็เปลี่ยนมาทำเกี่ยวกับ งานของเรื่องของ เทรดเงินนะคะ หรือว่า forex เทรดเงินนะคะ เงินสกุลเงิน ซื้อขายสกุลเงิน อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ชอบอีกเหมือนกัน ก็เลย ตัดสินใจหยุดทุกอย่าง อะไรอย่างนี้นะคะ จนมาถึง ช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็มี connection นี่แหละ มีการติดต่อเข้ามาว่า สนใจมาทำงาน สาย support ไหม เหมือนเดิมนั่นแหละ แบบเป็น client service แบบที่เค้กชอบอะคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของบริษัทหนึ่งที่ based in Malaysia นะคะ ก็คืองานที่ทำปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นสาย support อีกเหมือนกัน แล้วก็ความยากมันอยู่ตรงที่ต้องใช้ภาษาไทยในการทำงาน แล้วเค้กมีปัญหาเรื่องการใช้คำพูดภาษาไทยมากๆ ทุกคนจะเห็น ถ้าทุกคนตาม YouTube มาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าเค้กมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทยมากๆ คือภาษาไทยมันจะมีหลายระดับ แค่พูดคะขาผิดอะ มันก็เปลี่ยนความรู้สึกคนฟังได้แล้วนะ มันหลายอย่างนะคะ มันซับซ้อน จนเค้กก็มีการขอเนาะ ขอ manager ว่าเค้กขอเปลี่ยนมาทำทีมอิงได้ไหม <laughs> เพราะว่าตอนแรกที่เค้กสมัครอะ เค้กไม่รู้ว่ามันคือการเข้ามาทำงานกับทีมภาษาไทย ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเห็นเป็น base ต่างประเทศไง แต่ก็โอเค ก็ตอนนี้ก็ได้ทำภาษาอังกฤษก็ดีขึ้นมาหน่อย หมายถึงว่าเราสบายใจ แล้วก็ happy กับงานนะคะ เค้กก็คิดว่าน่าจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเกี่ยวกับบริษัท IT นะคะ เปิดเผยได้เท่านี้นะคะ บอกมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือการทำงานของเค้กนะคะ ที่ผ่านมา อ๋อ ประมาณนั้นแหละ เค้กถือคติอย่างหนึ่งว่าเค้กจะไม่ประหยัดนะคะ <laughs> เค้กจะไม่ประหยัด ถ้าเค้กมีคติที่ว่าถ้าเราใช้เงินเก่ง เราต้องหาเงินให้เก่งกว่า <laughs> แล้วก็ต่อมาข้อ5นะคะ ทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างนะคะ ทำจมูกนะคะ ทำจมูกตอนปี2นะคะ สมัยปี2ที่เรียนอยู่นะคะ แต่ทุกคนจะไม่เห็นหรอกว่ามันโด่งหรือไม่โด่ง เพราะตอนที่เค้กไปทำอะเค้กจำได้เลย เค้กบอกหมอว่า คุณหมอคะ ไม่เอาจมูกโด่งมากนะคะ เอาให้มันเข้ากับหน้าได้ไหมคะ หนูขอเลือกซิลิโคนได้ไหมคะ หนูอยากได้ซิลิโคนเกาหลี นี่ไปอ่านรีวิวมา <laughs> หมอพูดเข้ามาคำนึงหน้าตึงเลย หมอบอกว่า หนูเป็นหมอเหรอ หนูถึงจะเลือกซิลิโคนเองอะ รู้เหรอว่ามันเป็นยังไง นี่ก็ ก็ปกติคนไข้เขาก็เลือกซิลิโคนเองได้ไม่ใช่เหรอคะ หมอก็บอกไปฟังใครมา นี่แบบ อ่ะ โอเค อีดอกกูไม่เลือกก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมอก็บอกไหนนั่งซิ เขาก็บอกว่าให้เปิดหน้าออก แล้วเขาจับจมูกเค้ก จับอย่างเงี้ย จับ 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 แล้วเขาก็บอกว่ามีเนื้ออยู่นิดเดียวเอง อยากได้โด่งไหม เค้กก็บอกว่า ไม่เอาโด่ง ไม่เอาโด่งมากค่ะ เอาให้มันเข้ากับรูปหน้า แต่ว่าหนูขอเลือกซิลิโคนได้ไหมคะ เพราะว่ายังพูดไม่ทันจบเลย หมอบอกว่า ไป ไป ไปล้างหน้า นี่ก็แบบ อะฮะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมอก็บอกว่า ไป ทำเลย นี่ก็ เอ้า คือยังคุยไม่จบเลยเว้ย แล้วก็ผ่านไปอีกประมาณ 10 นาทีอะ เค้กไปกับเพื่อน ไปกับไอ้แพรว แพรวมันซื้อหมูปิ้งมานั่งกินว่าจะรอเค้กแบบทำจมูกนานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แพรวแม่งยังกินหมูปิ้งไม่หมดไม้เลยอะ คือกัดไป2คำอะ แล้วเค้กก็เดินออกมาบอก มึง เสร็จแล้ว อย่างเงี้ย แล้วก็คือมันก็เหมือนไม่ทำอะ คือมันก็เท่าเดิมอะในความรู้สึกเค้กอะนะ แต่ว่าถ้าเวลาทุกคนเห็นหน้าเค้กแบบบางครั้งเวลาเค้กแต่งหน้ากับตอนที่เค้กไม่แต่งหน้าเนี่ย จมูกจะโด่ง โด่งกับไม่โด่งไม่เท่ากันอะไรเงี้ย มันอยู่ที่การแต่งหน้านะคะ ถามว่ามีแผนจะแก้หรือจะทำอะไรเพิ่มไหม เค้กไม่ทำแล้วนะคะ ถ้าทำคงเป็นเรื่องของตานะคะ เพราะตาเค้กตก ตาเค้กเศร้า ตาเค้กเป็นเงี้ย แต่เค้กคงไม่ทำหรอกเค้ก มันเป็นเรื่องของโควิดด้วย แล้วเค้กก็รู้สึกว่าเราแต่งหน้าได้อะ ทำไมเราต้องไปเสียตังค์กับตรงนั้นอะไรเงี้ย กับการทำหน้า มันก็ เค้กก็ไม่ทำเพิ่มแล้วนะคะ ก็ ต่อมา อะไรวะ คำถามที่เจอบ่อยเวลาดูดวง เรารู้สึกว่ายากที่จะตอบ มีอยู่2คำถาม คำถามแรกคือ ใช้ชีวิตยังไงต่อไปดีคะ เค้กจะแบบ เชี่ยกูตอบว่าอะไรวะ ต่อให้เปิดไพ่อะยังยากเลยที่จะตอบ เพราะมันกว้างมาก เราจะไปบอกให้คนคนนึงใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ยากนะเว้ย <chuckles> บอกให้บังคับคนคนนึงกินข้าวอะยังง่ายกว่า แต่เราจะไปแนะนำหรือไปบอกเขาว่า ใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ยากมากนะคะ แล้วก็อีกคำถามนึงที่เค้กรู้สึกว่าตอบยากมากก็คือ เราควร move on หรือว่ารอเขาต่อไปดีคะ <chuckles> คำถามเนี่ย คนที่ควรจะตอบได้ดีที่สุด คือเจ้าของคำถามนั่นแหละ เพราะไม่ว่าคนบนโลกล้านคน 10 คนจะมาบอกคุณว่า move on เถอะ หรือว่ารอเถอะ ถ้าใจคุณมันไม่อยาก move on น่ะ มันก็ไม่ move มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ หรือถ้าบอกว่าให้รอ แต่ใจคุณรู้สึกว่ารอแล้วได้อะไรอะ รอแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย คุณก็จะไม่รออยู่ดี ไม่ว่าเค้กจะพูดอะไร คุณก็จะตัดสินใจแบบนึงอยู่ดี อีกอันนึง อันที่3 ถามว่าทำบุญแล้วเจ้ากรรมนายเวรได้รับผลบุญไหม เค้กนี่แบบ เชี่ย เค้กจะรู้ได้ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เค้กก็ตอบตามไพ่นะ คือถ้าอันไหนที่เค้กรู้สึกว่ามันเกินในสิ่งที่เค้กจะตอบได้ เค้กจะตอบตามไพ่ เปิดไพ่ออกมายังไง เค้กก็จะตอบไปตามนั้น ถ้าตอบไม่ได้ เค้กก็จะตอบว่าเค้กตอบไม่ได้นะคะ ข้อนี้ ถามคำถามมาใหม่ไหม อะไรอย่างเงี้ย เค้กก็จะถาม แต่ถ้าบางอันที่เค้กสามารถตอบได้บ้าง แต่บอกได้ไม่หมด เค้กก็จะบอกว่าเค้กบอกได้เท่านี้นะ เค้กบอกเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ตรงๆนะคะ ต่อมาข้อ7 คนรักที่ดีเป็นแบบไหน ยากมากเลยอะ คนรักที่ดีเหรอ ปกติเราไม่ได้รักคนดีอะ เรารักคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าถามเค้กว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งมาคบเป็นคนรักแล้วเราเรียกว่าเฮ้ยดี ก็คงจะเป็นคนที่ไม่ตัดสินเราจากสิ่งที่คนอื่นพูด ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากปากเรา แทนที่จะเชื่อคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เขาอยู่ข้างๆเรา อยู่ข้างๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เข้าข้างเวลาเราทำผิด ให้ตามใจเวลาเราทำอะไรไม่ดี แต่ ให้นั่งอยู่ข้างๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิด คิดไม่ได้ งี่เง่า ร้องไห้ หิว โมโห อ้วน ผอม ไม่สบาย เขาจะยังอยู่ตรงนั้น และเป็นคนที่กล้าที่จะบอกเราว่า เออ เธอ สิ่งที่เธอทำเนี่ย มัน ไม่ควรนะ มันไม่ควรทำ มันเห็นแก่ตัวนะ หรือที่เธอทำเนี่ย มันผิดนะ แต่ว่า ในครั้งต่อไปอ่ะ ไม่ควรทำอีก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้ว เขาจริงอ่ะ จริงก็คือจริงใจกับเรา กล้าพูดความจริงกับเรา ไม่โกหก อะไรอย่างเงี้ย ไม่โกหก กับการเป็นตัวเราอะ กล้าที่จะรักเราในแบบที่ทั้งผิดและถูก แต่ยังอยู่ อันนี้คือคนที่ เค้กมองว่า ควรค่าที่จะรัก แล้วก็ให้อยู่ข้างๆ แต่ว่าก็หายาก นะคะ ก็หายาก แล้วก็ถ้าเรามองเรื่อง material things เรื่องทั่วๆไปเนี่ย เค้กก็มองว่า ก็ควรจะต้องเป็นคนที่ขยันไหม ไม่ต้องขยันมากอะ ก็ทำงาน ทำมาหากิน มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว คนเราทุกคนเนี่ยเห็นแก่ตัวหมด แต่ว่าการที่เราจะมีคนรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย คือไม่ใช่แค่เขาไม่เห็นแก่ตัวกับเรานะ เขาต้องไม่เห็นแก่ตัวกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าไปเห็นแก่ตัวกับคนอื่นเพื่อมาทำให้เราได้อะ อันนั้นเค้กก็ไม่เอานะ เค้กก็รู้สึกว่า เขาควรจะดีทั้งกับเราและดีทั้งกับผู้อื่น เพราะมันหมายความว่าเขาจะดีกับครอบครัวเราด้วย ดีกับลูกเรา ดีกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเบสิกพื้นฐาน แต่ไม่ต้องดีมาก ดีเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้อง ก็เป็นคนปกตินี่แหละ อันนี้คือเค้กมองว่าถ้าถามเค้กว่าความคนรักที่ดีควรจะเป็นประมาณไหน เค้กก็มองว่าประมาณนี้ นะคะ อ๋อ เรื่องเซ็กก็ควรจะดีด้วยนะคะ พอพูดถึงเรื่องเซ็กอะ มีคนถามว่า คือไม่ใช่มีคนถามหรอก มันเป็นเชิงประมาณว่า ดูไพ่ในเรื่องนี้เก่งขนาดนี้ คงจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์มา นั่นนี่นั่นนี่ เค้กจะบอกว่าเปล่า <laughs> แต่เค้กมีเพื่อนเยอะ เพื่อนเค้กมีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็เค้กฟังเพื่อนมาเยอะ แต่เค้กไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะ แล้วเค้กไม่ใช่คน sleep around เค้กไม่ one night stand แล้วเค้กเป็นคนหัวโบราณมาก มากนะคะ ในเรื่องของเรื่องเนี้ย เรื่องเซ็กส์เนี่ย แบบมันไม่ใช่ใครก็ได้ แล้วก็เค้กไม่ได้มีประสบการณ์เยอะแบบที่หลายๆคนอาจจะจินตนาการหรือว่าคิด ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ <laughs> ถ้าในกลุ่มอะ นี่เป็นแม่ชีนะ <laughs> แต่เค้กแค่กล้าที่จะพูดคุยเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาอะไรอีกข้อสุดท้ายข้อ8เพลงโปรดที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยหรือเป็นเพลงประจำใจที่ฟังแล้วรู้สึกว่า มันคือเพลงที่ทำให้เรา อยากก้าวไปข้างหน้า อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือมีอยู่3เพลงนะคะ ที่ฟังเรื่อยๆฟังตลอดเพลงแรกจะเป็นเพลงประกอบละครนานมาแล้วสมัยเค้กเด็กๆอ่ะที่มันโออนุชิตเป็นคนร้องเพลงเนี้ย มันจะร้องว่าบอกตัวเองเป็นคนทั้งทีต้องทำดีดีขึ้นไปขีดเส้นทางหัวใจด้วยสองมือของเรา บอกตัวเองว่าคงสักวันสิ่งที่ทำจะไม่สูญเปล่าอาจจะมีบางคนที่ยินดี มีบางคนที่รับเราไว้ในใจ ประมาณนั้นเหมือนกับว่าชีวิตเราเราเลือกได้ว่าเราจะทำให้ใครรัก หรือว่าเราจะทำดีหรือเราจะเลือกทำไม่ดีเราขีดเส้นทางชีวิตตัวเองได้อันนี้เป็นเพลงที่ชอบมาก แล้วก็จะร้องให้กำลังใจตัวเองเสมอ เพราะจริงๆมันมาคู่กับเพลงไอ้นั่นน่ะเหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหวเวลาที่ไม่มีใครให้กำลังใจเราเราต้องให้กำลังใจตัวเองอ่ะก็จะมี2เพลงนี้คู่กันแล้วก็อีก2เพลงที่มันเป็นเพลงที่เครู้สึกว่าเฮ้ยยังได้อะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วแบบฮึกเขิมก็คือเพลง Masterpiece นะคะของ Jessie J เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ Masterpiece ของ Jessie J เนี่ยประมาณว่า ใครจะ talk shit หรือว่าพูดขอโทษนะคะพูดที่อะไรก็ตาม แต่ฉันเนี่ยไม่แคร์หรอก เพราะว่าฉันน่ะ working on my masterpiece ก็คือฉันกำลังแบบ ทำสิ่งที่ดีที่สุดทำผลงานชิ้นเอกทำชีวิตของฉันให้มันดี ส่วนพวกเธอจะ talk shit หรือพูดอะไรก็เรื่องของพวกเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเพลง Masterpiece ของ Jessie J แล้วก็อีกเพลงนึง เพลงFucking Perfect ของ Pink ซึ่งเป็นเพลงที่เค้กเอาไว้ใช้นิยามตัวเองแล้วก็เตือนตัวเองด้วย มันเป็นเพลงที่สื่อความหมายประมาณว่า เอาไว้บอกคนรักของเค้กทั้งในอดีตและอนาคต ว่า เวลาที่เขาท้อ เขารู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ดี หรือไม่ perfect นั่นนี่นั่นนี่ เค้กก็จะใช้เพลงเนี้ยเป็นการให้กำลังใจทั้งตัวเองและเขาบอกว่าคือเค้กผ่านอะไรมาเยอะมากนะในชีวิตในเชิงของการลำบากไม่ใช่ผ่านเรื่องแบบเรื่องเซ็กหรือผ่านผู้ชายอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่เค้กหมายถึงว่าเค้กผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะ แล้วถ้าคนรักของเค้กเนี่ยเขารู้สึกว่าชีวิตเขาแย่หรือว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่ดีนั่นนี่ไม่ perfect เค้กก็จะเอาเพลงนี้ให้เขาเพื่อที่จะบอกว่า เขาอะ perfect ในแบบของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันเป็นเพลงที่เค้กรู้สึกว่ามีไว้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมได้ไหมถ้าวันหนึ่งเค้กแต่งงานนะ ถ้าวันหนึ่งเค้กแต่งงานนะเค้กอยากใช้เพลงฮาโลนะคะเหมือนชมพู่อารยาเลยเค้กเป็นติ่งชมพู่ ก็นั่นแหละเค้กก็จะอยากใช้เพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ในการแบบเปิดในงานแต่งงานฝันเฟื่อง <laughs> โอเคหมดแล้ว8คำถามนะคะก็เดี๋ยวเค้กก็จะไปหาไล่ล่ามาว่ามีใครเม้นถามเรื่องอะไรไปบ้างนะคะทั้งเรื่องดวงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเค้กก็จะมาตอบใหม่นะคะก็ทุกคนกลับไปนอนเถอะนะคะ <laughs> เค้กก็จะไปทำงานต่อละหมดเวลาเบรกนะคะ บ๊ายบายไปดูคลิปนี้ซ้ำได้ใน YouTube นะคะ